มีมีกุสุมาค่ะ
โอ้โห ตัวนี้ยิ่งสวยนะคะ ตาละแม่กุสุมา
ตะละแม่กุสุมาค่ะฟอร์มกอนี้ก็จะเป็นม่วงมงคลค่ะ ชุบ
นี่เลยนะคะที่ขายดีนะคะ
ใช่ค่ะขายดีมาก
ดูความสวยเขาสิ ทำไมจะขายไม่ดีนะคะ
<laughs> ค่ะอันนี้คือ มิ่งมหามงคลนะคะ
มิ่งมหานะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้คือลูกไม้เหรอคะครู
ใหญ่มาก ใช่ค่ะ
ป๊าด
<laughs>
สวยมากๆ ลูกไม้นะคะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวให้ชมค่ะอึ๊บ
ตัวนี้ก็ลูกไม้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะลูกไม้เปิดเปิดหน่อยค่ะ
คือสวยมากนะคะ
<laughs>
ลูกไม้
ไซส์ใหญ่มากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ บ้านสวนธรรมชาติฟาร์มนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ <laughs> สวนบอนสีบ้านๆนะคะส่วนมากจะเป็นบอนบ้านค่ะ
ครูโบสวัสดีนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วพิกัดสวนอยู่ที่
ค่ะ อยู่ที่ตำบลภูสิงห์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาชมบอนสีนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ
มีแต่สวยๆเลย มาชมด้านนี้กันเลยเนาะ มีอะไรบ้างเนาะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหงสุวรรณนะคะ
หงสุวรรณ
หงสุวรรณแล้วก็ฮองเฮาค่ะอันนี้ฮองเฮา
ฮองเฮา
อันนี้คือสาวสันกำแพงนะคะ
สาวสันกำแพง
อันนี้จะเป็นลูกไม้ค่ะต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ อันนี้
โอ้โหสวยมากๆเลยเนาะลูกไม้
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นฮองเฮาค่ะ
ฮองเฮาคูสวยสวยนะคะ เลี้ยงนอกตู้ด้วย
ค่ะบอนนอกตู้ค่ะ อันนี้คือทับทิมเม็ดแดงค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นปีกินรี แล้วก็ มิ่งมหามงคลค่ะ
มิ่งมหามงคล โอ้โหซื้อ
ใช่ค่ะอันนี้บอนนอก
ซื้อพันนะ ชื่อดี
<laughs>
<laughs> ตกเล่าละเด้อมัน
อันนี้บอนนอกตู้นะคะ
บอนนอกตู้มิ่งมหามงคลนะคะ
ค่ะ
สวยมาก
อันนี้
ครูปล่อยไหมคะกระถางเมื่อกี้ปล่อยเท่าไหร่เอ่ย
ปล่อยค่ะ อ๋ออันนี้น่าจะ อันนี้หกร้อยค่ะไซส์ตั้งแม่นะคะ
หกร้อย ค่ะ ตั้งแม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือบ่อเงินค่ะ
บ่อเงิน
มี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 ต้นลูกขายนะคะ มีต้นลูกราคาเริ่มต้นสองร้อยค่ะ
เริ่มต้นที่สองร้อยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ชื่อเขาแบบชื่อดีด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสวยมาก
ใช่ค่ะ
ใบก็ใหญ่มากๆด้วยนะคะบ่อเงิน
ค่ะ ค่ะอันนี้คือบ่อเงินค่ะ อันนี้มิ่งมหามงคลค่ะ
มิ่งมหานะคะ
มีไซส์เล็กนะคะ ราคาเริ่มต้นที่สามร้อยค่ะ
ถ้าอย่างต้นใหญ่ๆแบบนี้ครูเก็บใช่ไหมคะ
ก็ปล่อยค่ะ มีมีเยอะค่ะค่ะ
มีราคาเท่าไหร่บ้าง
มีราคาเริ่มต้น ถ้าถ้าต้นใหญ่ก็คือสี่ร้อยห้าสิบค่ะ
เริ่มต้นที่ สี่ร้อยห้าสิบ ก็คือ
ใช่ค่ะ
ได้ไปตั้งแม่ได้เลยนะคะแล้วที่สำคัญน้องเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แข็งแรงมาก
อันนี้ก็จะเป็นกวนอูนะคะ
กวนอูนะคะ
ค่ะ กวนอูฮองเฮา ส่วนมากที่ที่สวนก็จะเป็นมีแต่ฮองเฮากับกวนอูบอนบ้านๆนะคะ
บอนพื้นบ้าน บอนโบราณนะคะแต่ความสวยนี่ไม่เป็นรองใครเลยนะคะเลี้ยงง่ายด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ
ข้างบนก็จะมีฮองเฮา แล้วก็มีมีกุสุมาค่ะ
โอ้โห ตัวนี้ยิ่งสวยนะคะ ตาละแม่กุสุมา
ตะละแม่กุสุมาค่ะ ฟอร์มกอค่ะ
อย่างฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้ปล่อยเท่าไหร่คะ
อันนี้หกร้อยค่ะ
หกร้อยบาทนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ไปแล้วแบบตั้งแม่ได้เลย
อันนี้เท้าพันตาค่ะ
ท้าวพันตานะคะ
ค่ะ อันนี้คือเท้าพันตา
ค่ะ
ข้างบนก็จะเป็นฮองเฮาค่ะ
ฮองเฮานะคะ
ค่ะ
ฮองเฮาถ้าได้แสงเยอะๆจะสีแบบสวยนะคะ
ใช่ค่ะ โดนแสงแล้วก็ใส่ขี้วัวนะคะ
ค่ะ ที่นี่เป็นปุ๋ย
ใช่ค่ะปุ๋ยธรรมชาติค่ะ
ขี้วัวค่ะ
เอ่อ ข้างล่างก็จะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ราคาเริ่มต้นสามร้อยค่ะ มีแต่ไซส์ใหญ่ค่ะ
สามร้อยบาทนะคะก็จะไซส์แบบนี้เลย
ใช่ค่ะมีแต่ฟอร์มฟอร์มกอใหญ่ค่ะ มีแต่ไซส์เริ่มไซส์ตั้งแม่แล้วค่ะ เริ่มต้นราคาสามร้อยนะคะ
สามร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
แถวแรก สามร้อย แถวสองก็อยู่ที่ประมาณ
สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบ แล้วก็ด้านบน
อันนี้สี่ร้อยค่ะค่ะ
สี่ร้อยบาทนะคะ คือแบบว่า
กัดสีสวยเปิดๆเลยค่ะ
ต้นใหญ่ๆแล้วนะคะไม่ใช่เบบีนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห ดูความเปิดของเขานะคะ กระถางนี้คือสวยจริงๆนะคะ
สวยมากค่ะ
ลูกไม้น่าสะสมมาก
ค่ะ อันนี้นอกตู้นะคะ
เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วย แล้วก็ตัวนี้นะคะ
อันนี้สีสวยเปิดมากค่ะใช่ค่ะ
เห็นความสวยมาแต่ไกลเลย มี มี มีต้นนี้ต้นเดียวที่ ห้าร้อยบาทนะคะ
ใช่ค่ะ ไซส์นี้คือห้าร้อยอะค่ะ
ค่ะ สวยมากๆเลย กระถางใหญ่ๆเลย ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกวนอิมฟอร์มกอนะคะ
กวนอิมฟอร์มกอ
อืม ใช่ค่ะ
ต้นตั้งแม่นะคะ
ใช่ค่ะ ไซส์ตั้งแม่ค่ะ
แล้วก็ด้านข้างกันคือฮกหลงนะคะ
คือฮกหลงค่ะ
นี่แหละใครบอกว่าบอนบ้านๆไม่บ้านนะคะ ดูความสวยซะก่อน
<chuckles> บ้านๆแต่สวยค่ะ
สวยมากนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านนี้กันบ้างนะคะ ว่ามีอะไร ตัวนี้คือลูกไม้เหรอคะครู
ใหญ่มาก ใช่ค่ะ
ป๊าด
<chuckles>
สวยมากๆ
อึ๊บ
ลูกไม้นะคะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวให้ชมค่ะ อึ๊บ
ตั้งแม่หรือว่าปล่อยคะ กระถางนี้
ไซส์ตั้งแม่ค่ะมีมีลูกปล่อยอยู่ค่ะ
โอ้โห ลูกราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
ราคาเริ่มต้นที่สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาท คือต้นแม่สวยแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้นนี้คือน่าสะสมมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
สวยแบบ หาที่ติไม่ได้เลยลูกไม้นะคะ
ใกล้ๆเลยค่ะ
โอ้โห
อันนี้ก็เปิดเหมือนกันนะคะ
ตัวนี้ก็ลูกไม้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะลูกไม้เปิดเปิดหน่อยค่ะ
คือสวยมากนะคะ
<laughs>
ลูกไม้
ไซส์ใหญ่มากค่ะ
ค่ะ แล้วที่สำคัญคิดว่าน่าจะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะได้
แบบว่าใบก้านใบดูแข็งแรงมากๆตัวค่ะ
ค่ะปกติ
ตัวนี้ครูมีมีปล่อยไหมคะ
มีค่ะมีลูกปล่อยค่ะอันนี้ราคาก็เริ่มต้นสามร้อยค่ะ
ลูกปล่อยที่เท่าไหร่ สามร้อยบาทนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้นแม่ก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห ใหญ่ ใหญ่แบบใหญ่มากๆนะคะใบเขานะคะ
ค่ะ
แข็งแรงน่าสะสมมากนะคะ
ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็ลูก็ไม้ค่ะ
นี่ก ลูกไม้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
โอ้โห ลูกไม้ของครูนะคะ ยกมาแต่ละต้น บอกเลยว่ามีแต่สวยๆนะคะ แล้วก็ใบใหญ่ ก้านใบดูแข็งแรงมากๆ ต้นนี้มีลูกแบ่งไหมคะ
มีค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาเริ่มต้นสองร้อยเหมือนกันค่ะ
เริ่มต้นที่สองร้อยบาทนะคะลูกไม้นะคะ
ค่ะ
โตมาจะสวยแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะกัดสีเปิดเปิดใบแข็งแรงมากเลยค่ะ
สวยมากๆแข็งแรงจริงๆนะคะ
อันนี้ก็ลูกไม้นะคะ
ลูกไม้อีกหนึ่งต้นนะคะ โอ้โห
ค่ะ
ดูความสวยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ
ไซส์ใหญ่มากค่ะ
มีลูกแบ่งไหมคะ
มีค่ะ
ราคาก็
ราคาเท่าๆกันเลยค่ะอันนี้คือรวยล้นฟ้านะคะ
เท่ากันเลย รวยล้นฟ้ากระถางนี้ตั้งแม่เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้รูปงามนามเพาะรวยล้นฟ้าค่ะ
ใช่เลยค่ะ แต่ว่ามีเบบีปล่อย เบบีอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
ค่ะ เบบีราคาเริ่มต้นที่สามร้อยค่ะ
สามร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
สายสะสมชื่อแบบรวยๆนะคะ ต้องมีนะคะรวยล้นฟ้า
มงคลมงคลค่ะ
ชื่อเป็นมงคลมาก จอมทัพนะคะ
จอมทัพนะคะ
ตัวนี้นี่ยิ่งสวยเลยนะคะ
แข็งแรงมากค่ะอันนี้นอกตู้ได้นะคะ
ใช่เลย เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ ไซส์นี้ครูปล่อยเท่าไหร่คะ
ไซส์นี้สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบ คือต้นใหญ่ๆเลยนะคะจอมทัพ
ค่ะ
โอ้โห เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ
มีเยอะนะคะได้ค่ะ
สามร้อยห้าสิบ มี หลายกระถางเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ใครอยากได้ ใครอยากไป ใครอยากได้ไปเลี้ยงนะคะ จอมทัพ
มีประมาณสี่ห้าใบนะคะ
ค่ะคือต้นใหญ่มากๆนะคะ
ต่อหนึ่งกระถางค่ะ
สามร้อยห้าสิบเท่านั้น
ค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะ
จ้า
มีหลายไซส์ค่ะ
ลูกไม้
ใช่ค่ะ เปิดๆอย่างเงี้ยนะคะฟอร์มกอค่ะ
โอ้โห ลูกเยอะมากๆนะคะ
ใช่ค่ะกระถางนี้ให้สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบ คือใครได้ไปคุ้มค่ะ
ใช่ค่ะ <laughs> สวยๆเปิดเปิดฟอร์มกอเลยค่ะ
<laughs> คุ้มมากนะคะ ใช่เลยนะคะ แล้วก็บอกว่าลูกแบบ
ค่ะ
เยอะมาก
ใช่ค่ะ
คุ้มๆเลยนะคะ สายสะสมลูกไม้ห้ามพลาดเลย
ลูกไม้มีแต่ไซส์ใหญ่ๆจุกๆไปเลยค่ะ
สายบอกว่าได้ไปตั้งแม่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกไม้ของที่นี่นะคะ มีแต่สวยๆ
ค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นบอนบ้านๆนะคะ จะมีกรุงไกเซอร์ กรุงเดนมาร์ก แล้วก็จะมีไก่นะคะ ไก่สุดสงวนค่ะ ทับทิมเม็ดใหญ่ แล้วก็สาวน้อยปะแป้งค่ะ
เป็นบอนพื้นบ้านบอนโบราณนะคะเลี้ยงนอกตู้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นโซนนี้ก็คือบอนนอกตู้บอนโบราณค่ะ
ค่ะ สวยมากๆเลยมีแต่ต้นใหญ่
ค่ะ อันนี้คือชมพูอันดามันนะคะ
ๆ ชมพูอันดามัน
ใช่ค่ะ
โอ้ ตัวนี้ยิ่งสวยเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เนี่ยใบสวยมาก
สวยหนู ชมพูอันดามันนะคะ
ใช่ค่ะ
บอนบ้านๆเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะแล้วก็แข็งแรงเลี้ยงง่ายโตไวด้วยดูเจ้ากรุงนะคะ
ใช่ค่ะ
คือแบบมีแต่แบบไซส์แบบโอ้โห สวยมากนะคะ ต้นนี้คืออีเหนาแผงนะคะ โอ้โห สวยมากนะคะ อีเหนานะคะ
อันนี้คือกวนอิมนะคะ
กวนอิม
ต้นนี้มีประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ต้นในหนึ่งกระถางค่ะ
ค่ะ
อันนี้บอนนอกตู้นะคะ
อันนี้ตั้งแม่หรือว่าปล่อยคะเนี่ย
ถ้ามีคนสนใจก็ปล่อยค่ะ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่คะครู
อันนี้ไซส์นี้ประมาณพันสามค่ะแต่ราคาต่อรองได้ค่ะ
ประมาณหนึ่ง ค่ะ ประมาณหนึ่งพัน
ค่ะ
สามร้อย แต่ถ้าต่อรองราคาก็อาจจะลดให้ได้นะคะ
ได้ค่ะ
อ่ะ ใครอยากได้ไปตั้งแม่นะคะ คุ้มๆเลยนะคะ
ค่ะ มีประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ต้นในกระถางนี้นะคะ
ค่ะ เลี้ยงนอกตู้
คุ้มมากค่ะ
ค่ะ
อันนี้น่าจะลูกไม้ ลูกไม้ตระกูลไก่อะค่ะ
โอ้โห
สวย อันนี้บอนนอกตู้นะคะ
สวยมาก
ค่ะ ไซส์ใหญ่มาก
อันนี้ครูปล่อยไหมคะ
เอ่อ อันนี้ปล่อยค่ะ อัน
ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้เจ็ดร้อยค่ะ
เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
คือแบบโอ้โห
<laughs> ใหญ่มากค่ะ
ดูความใหญ่ของเขานะคะ แบบโอ้โห ได้ไปคือคุ้มเลย เจ็ดร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
สวยมากๆลูกไม้
ค่ะ อันนี้คือจอมทัพนะคะ
จอมทัพ
ค่ะ เลี้ยงนอกตู้ค่ะ แข็งแรงมาก
โอ้โห แข็งแรงจริงๆ
ค่ะ จอมทัพมี มี มีปล่อยมีแบ่งนะคะ ราคาเริ่มต้นคือ สองร้อยห้าสิบ ขึ้นไปค่ะ
สองร้อยห้าสิบนะคะ
ใช่ค่ะ
เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วย
นอกตู้แล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะ
แข็งแรงจริงๆนะคะ จอมทัพ
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะด้านนี้
ตู้นี้ก็จะมีหนุมานนะคะ หนุมานเข้าเฝ้าค่ะ
เข้าเฝ้านะคะ
อึ๊บ เนี่ย ไซส์ใหญ่เลย อึ๊บ
โอ้ต้นใหญ่มาก
หนุมานเข้าเฝ้าค่ะ
อันนี้ครูปล่อยไหมคะ เข้าเฝ้า
ปล่อยค่ะ
เท่าไหร่คะ
อันนี้ไซส์นี้อยู่ประมาณ หกร้อยห้าสิบค่ะ
หกร้อยห้าสิบ คือได้ไปแล้ว
ค่ะไซส์ใหญ่คือไซส์ตั้งแม่
ตั้งแม่ได้เลย
ค่ะพร้อม พร้อมผ่าหัวเลยค่ะ
เข้าเฝ้านะคะ โอ้โห
ค่ะ
สวยมากนะคะ
หนุมานเข้าเฝ้าค่ะ มิ่งมหามงคลค่ะ
มิ่งมหา
ค่ะ
คือที่สุดของความสวยนะคะ
ค่ะ ไซส์นี้ สี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะ
โอ้โห ไซส์ใหญ่มากนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ เท่านั้น
ค่ะ
ตั้งแม่ได้แล้วนะคะ
ค่ะ อันนี้คือผสมค่ะ <laughs> มีอันนี้คือหนุมานออกศึก
ค่ะ ค่ะ
ผสมกวนอิมค่ะ อยู่ในกระถางเดียวกัน
หนึ่งกระถางมีสองชนิดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ มีสามต้นในหนึ่งกระถางนะคะ
เท่าไหร่คะครู
อันนี้ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อย โอ้โห คุ้มมากนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ไปสามต้น
อันนี้คือหนุมานเข้าเฝ้านะคะ ฟอร์มนี้สวยๆเลยค่ะฟอร์มกอสวยๆค่ะ
เข้าเฝ้าค่ะ ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
ค่ะ ไซส์นี้ประมาณสี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยบาท
ใช่ค่ะ
เข้าเฝ้านะคะ
อันนี้ลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้
ใช่ค่ะ
อู้ สวยมากนะคะ ลูกไม้
ค่ะ
อันนี้ครูปล่อยเท่าไหร่คะ ลูกไม้
กระถางนี้ห้าร้อยค่ะ
แต่เขาเป็นบอกว่าทรงแบบเป็นพุ่มดีจังเลยห้าร้อยนะคะสวยนะคะ
ใช่ค่ะสวย ฟอร์มกอฟอร์มพุ่มสวยๆเลยค่ะใช่ค่ะ
โอ้ห้าร้อยบาทลูกไม้นะคะ ทรงแบบเป็นพุ่มนะคะ น่ารักมาก
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ลูกไม้นะคะ
ลูกไม้นะคะ
ฟอร์มกอสวยๆเลยค่ะ
สวยค่ะ
สีเปิดๆค่ะ
โอ้โห ลูกไม้คือสวยจริงๆ เท่าไหร่คะครู
ใช่ค่ะ กระถางนี้หกร้อยค่ะ
หกร้อยบาทนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็ลูกไม้นะคะ
ลูกไม้นะคะ
กระถางนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบ โอ้โห
ใช่ค่ะ
สวยมากนะคะ
<laughs> ลูกเยอะมากค่ะ
คุณแม่ลูกคุณแม่ลูกดก ลูกดกมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะมีทั้งลูกทั้งหลานเลยค่ะ
ลูกหลานเหลนหลนนะคะ เพียบเลย
ค่ะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะ
อันนี้ม่วงมงคลค่ะ
ม่วงมงคล ครูบอกว่าเป็นบอนที่ขายดี
ใช่ค่ะ เป็นบอนที่ขายดีค่ะ
มากๆนะคะ
เพราะชื่อมงคล
ค่ะ ม่วงมงคล
ค่ะม่วงมงคลนะคะ กระถางนี้สามร้อยห้าสิบไซส์ใหญ่มากค่ะ
โอ้โห ได้ไปคือคุ้มมากเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ
โอ้ย ไปเปลี่ยนกระถางก็ตั้งแม่ได้แล้วนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือมิ่งมหามงคลนะคะ
มิ่งมหานะคะ
ใช่ค่ะ กระถางนี้ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
ตกใจกับราคาอีกแล้วนะคะ
<laughs> ห้าร้อยห้าสิบค่ะฟอร์มกอ
ห้าร้อยห้าสิบ ดูไซส์นะคะ คุณผู้ชม
<laughs> อันนี้สามต้นในหนึ่งกระถางนะคะ
โอ้โห คุ้มมากนะคะ ได้ไปนะคะ
ค่ะ อันนี้พญาพันวังนะคะ
พันวัง
ไซส์ตั้งแม่ค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบ พญาพันวังตั้งแม่ได้เลยนะคะต้นใหญ่มากๆนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ กัดสีเรียบร้อยค่ะ
สวยมาก
อันนี้เพชรเศรษฐีค่ะ
เพชรเศรษฐี
ใช่ค่ะ
เพิ่งเคยเห็นนะคะ
ค่ะ สวยมาก
สวยจังเลย
เพชรเศรษฐีกระถางนี้ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยบาทนะคะ คือแบบ
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรที่สวยมากๆนะคะเพิ่งเคยเห็น
ฟอร์มกอนะคะ
โอ้โห เพชรเศรษฐีนะคะ
ค่ะ
อาแคปเลย
ค่ะ
สวยมากๆ มีแค่หนึ่งกระถางใช่ไหมคะ
มีสองกระถางค่ะ
อ๋อ มีสองกระถางนะคะ ใครเร็วคนนั้นได้
ค่ะ
เหมาก็ได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ลูกไม้สายเปิดนะคะดำๆเปิดๆหน่อย
ลูกไม้นะคะ โอ้ก้านใบดูแข็งแรงมากๆ
ลูกไม้ ใช่ค่ะ
ลูกไม้ปล่อยเท่าไหร่คะครู ต้นใหญ่มากๆห้าร้อย
ฟอร์มนี้ห้าร้อยค่ะ ไซส์ตั้งแม่นะคะ
ตั้งแม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
โอ้ราคาแต่ละต้นน่ารักมากนะคะ ห้าร้อยบาทลูกไม้ตั้งแม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้นะคะ
ค่ะ อันนี้ฟอร์มกอเหมือนกันค่ะ อันนี้สี่ร้อยเก้าสิบนะคะ
สี่ร้อยเก้าสิบนะคะ ฟอร์มกอสวยๆต้นใหญ่ๆเลย
ค่ะ ไซส์ใหญ่ค่ะ ไม่ใช่ baby แล้วนะคะ
ค่ะ มีแต่ต้นใหญ่ๆเลย
ค่ะ อันนี้เท้าพันตาค่ะ
ท้าวพันตา
ใช่ค่ะ
ท้าวพันตาเท่าไหร่คะครู
เท้าพันตาไซส์นี้สี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยนะคะตั้งแม่ได้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ตั้งแม่ได้แล้วค่ะ มีลูกด้วยนะคะ
อ่า ใครได้กระถางนี้ไปคือคุ้มเลย
<laughs> ค่ะ
มีลูกติดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ท้าวพันตา
อันนี้คือรวยล้นฟ้านะคะ
รวยล้นฟ้า
ค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
คือต้นแบบใหญ่ๆเลยนะคะ
ไม่เล็กแล้วนะคะ ไซส์ใหญ่แล้วค่ะ
ไม่ใช่เบบีด้วยนะคะ สามร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ สามร้อยห้าสิบค่ะ
ชื่อนี่แบบว่าโอ้โห
อันนี้สีสวยเลยนะคะ
ขากัดสีแล้วด้วย ที่สำคัญชื่อแบบว่าเป็นมงคลมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อ ไซส์นี้นะคะ สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นลูกไม้ใช่ไหมคะครูโอ้โห
ลูกไม้ค่ะ
สวยมากๆนะคะ
สวยมาก ก้านสวยแข็งแรงด้วยนะคะ
ดูดูความใหญ่ของน้องนะคะ
<laughs> ใหญ่มากค่ะ
ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ ลูกไม้ โอ้โห
อันนี้ลูกไม้นะคะ
ลูกไม้ก็สวยมากๆ
ค่ะ ไซส์นี้หกร้อยห้าสิบค่ะ หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบ
มีประมาณ <laughs> ลูกเยอะมาก
ได้ลูกไปกี่ต้นคะ
ประมาณสี่ต้นค่ะ
โอ้โห
คือคุ้มมาก
คุ้มจริงๆนะคะ ลูกไม้ต้นนี้กระถางนี้นะคะ
ค่ะ
หกร้อยห้าสิบ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญดูแบบก้านใบแบบแข็งแรงนะคะ
ใช่ค่ะลูกเยอะมาก
คุ้มๆเลยนะคะ ได้ลูกไปจุกๆเลย
ค่ะ พญาราชพฤกษ์นะคะ
พระราพญาราชพฤกษ์นะคะ
ใช่ค่ะ
เขาจะมีความคล้ายกับหลวงราช
จะคล้ายๆกับหลวงราชเสน่หานะคะ แต่อันนี้จะมี เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ สีเขียวๆหน่อย
ค่ะ คือแบบว่า
จะคลาสสิกหน่อย
แทบจะแยกไม่ออกเลยเนาะครูเนาะ
ใช่ค่ะ แต่แต่หลวงราชเสน่หาน่าจะเป็น
มีความเหมือน กัดสีแบบ
สีชมพูกับเป็นสีชมพูมากกว่าใช่ค่ะ
เยอะกว่านี้นะคะ ตอนนี้ครูมีปล่อยไหมคะ
มีค่ะ มีไซส์ baby แบ่งปันนะคะ
ค่ะราคาเท่าไหร่คะครู
ราคาเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ราคาน่ารักมาก
ฮองเฮาสวยๆแบบนี้นะคะราคานี้คือ
ฮองเฮา
สองร้อยบาทค่ะ
สองร้อยบาทนะคะ
ใช่ค่ะ
เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วย
กระถางนี้ใช่ค่ะ
นะคะ
หนุมานออกศึกค่ะ ไซส์ใหญ่มาก
หนุมานออกศึก ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ สี่ร้อยห้าสิบค่ะ ไซส์นี้
สี่ร้อยห้าสิบ เป็นไซส์ตั้งแม่ได้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ อ่ะ แคปเลยนะคะ หนุมาน ต้นใหญ่ๆนะคะ
อันนี้รวยล้นฟ้านะคะ สองต้นในหนึ่งกระถางค่ะ ราคา เจ็ดร้อยบาทค่ะ
เจ็ดร้อยบาทคือได้ไปสองต้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ สองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ
คุ้มมากนะคะ
เอ่อตู้นี้นะคะก็จะเป็นส่วนมากจะมีฮองเฮากับกวนอูนะคะ จะผสมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นม่วงมงคลค่ะ ชุบ
นี่เลยนะคะที่ขายดีนะคะ
ใช่ค่ะ ขายดีมาก
ดูความสวยเขาสิ ทำไมจะขายไม่ดีนะคะ
<laughs> ค่ะ
ชุสวยแล้วก็ชื่อเป็นมงคลม่วงมงคล
ค่ะ อันนี้ม่วงมงคลค่ะ มีมีแบ่งปันค่ะ
ค่ะ แต่ละแม่นะคะ
อันนี้แต่ละแม่กุสุมาค่ะ
โอ้โหดูความสวย
ฟอร์มกอค่ะ กระถางนี้มีสามต้นนะคะ
ได้ไปสามต้นในหนึ่งกระถางนะคะแต่ละแม่
ใช่ค่ะ ราคาสามร้อยค่ะ
สามร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
คือตั้งแม่ได้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ฮองเฮาค่ะ
ฮองเฮานะคะ
ฮองเฮาไซส์ตั้งแม่นะคะ ไซส์ตั้งแม่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
กระถางนี้สี่ร้อยเก้าสิบค่ะ สองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ
สี่ร้อย สี่ร้อยเก้าสิบ ได้ไปสองต้นเลย
ใช่ค่ะสองต้นในหนึ่งกระถางใช่ค่ะ
ตั้งแม่ได้แล้วด้วยนะคะ
ฟอร์มกอค่ะ
โอ้โห เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะสวยๆเลย
ได้ค่ะ อันนี้คือกวนอูนะคะ
กวนอู
กวนอูค่ะ สามต้นในหนึ่งกระถางนะคะ บางกระถางมีสี่ต้นค่ะ ไซส์ใหญ่มาก กระถางนี้ สามร้อยบาทค่ะ
สามร้อยนะคะโอ้โหน่ารักมากนะคะ
ใช่ค่ะ
บอกว่าได้ไปแล้วตั้งแม่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สวยมากๆ
ค่ะ หนึ่งกระถางสามต้นค่ะ
บางกระถางมีถึงสี่ก็มีนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ อันนี้คือกวนอิมนะคะ
กวนอิม
กวนอิมราคาเริ่มต้นที่กระถางละหนึ่งร้อยค่ะ
เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยนะคะ
ใช่ค่ะ บางกระถางก็มีสองต้นสามต้นนะคะ
กวนอิมนะคะ
ค่ะราคาเริ่มต้นหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือมิ่งมหามงคลค่ะไซส์ตั้งแม
มิ่งมหา
่ ไซส์ตั้งแม่เลยราคา
ตั้งแม่ได้เลยนะคะ ต้นใหญ่ๆแล้ว
ค่ะ ต้นนี้คือสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบนะคะ
ค่ะกระถางใหญ่ไซส์ตั้งแม่ค่ะ อันนี้คือพญาราชพฤกษ์ค่ะ
พญาราชพฤกษ์นะคะ
ใช่ค่ะ ฟอร์มกอค่ะ
ได้ลูกไปด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้มีลูกด้วยนะคะ
ลูกสอง ลูกติดสอง
<laughs>
คุณแม่ลูกติด
ค่ะ
ไซส์นี้เท่าไหร่คะคร
ไซส์นีู้สี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
ได้แม่หนึ่ง ลูกสองนะคะ
<laughs> ลูกสามค่ะ
อ๋อ ลูกสามด้วยนะคะ
<laughs>
โอ้โห คุ้มเลย
พญาราชพฤกษ์ก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
กัด
ไซส์ก็จะเท่าๆกันเลยนะคะ
ค่ะกัดสีสวยๆเลยค่ะ
พญาราชพฤกษ์มีความคล้ายกับหลวงราชนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
บางทีก็แยกไม่ออก <laughs> แยกไม่ค่อยออกจริงๆ
เออ นี่คือ อันนี้คือหลวงราชเสน่หาค่ะ
หลวงราชนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
อันนี้พญาราชพฤกษ์ค่ะนี่ความแตกต่างนะคะ
ให้ดูความต่าง
กระดูกดำ พญาราชพฤกษ์มันจะออกเป็นกระดูกเขียวๆนะคะ
กระดูกเขียวๆค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้เขาบอกว่าได้มาในนามเศรษฐีเมืองเลยค่ะ
เศรษฐีเมืองเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้มาในนาม
ใช่ค่ะ อันนี้สี่ร้อยบาทค่ะ
สี่ร้อยนะคะ
ค่ะ
ชื่อแบบโอ้ใครเป็นคนจังหวัดเลยนะคะ
เศรษฐี เมืองเลยค่ะ
อ่ารีบแคปเลยค่ะคุณผู้ชมที่อยู่
ค่ะ
เมืองเลยนะคะ ต้องมีต้องมี
พรหมฤาษี
พรหมฤาษีนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้มาในนามนะคะ แต่ครูโบบอกว่าไม่แน่ใจว่าน้องจะใช่พรหมหรือเปล่านะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้พรหม พรหมฤาษีค่ะ
ค่ะ ขอเรียกว่าพรหมฤาษีแล้วกันเนาะ
ค่ะ ไซส์นี้หกร้อยค่ะ
พรหมฤาษีนะคะแต่ถ้าบอกชื่อไม่ถูกก็ขออภัยด้วยเนาะ
ค่ะ มีหูใต้ใบด้วยนะคะ สวยหวานนะคะ
ตัวนี้คือบ่อเงินนะคะ
บ่อเงินค่ะ
บ่อเงินของครูทำไม
อันนี้สามร้อยเก้าสิบค่ะ
ออกชมพูหวานหวานสามร้อยเก้าสิบนะคะ
ใช่ค่ะ ฟอร์มสวยๆเลยนะคะ
ต้นใหญ่มากๆนะคะ
สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ค่ะ
อันนี้ดวงอัมพรค่ะ
ดวงอัมพร
ค่ะ กัดสีสวยมาก
สวยมาก
ค่ะ
ดวงอัมพรเท่าไหร่คะครู
ดวงอัมพรราคาเริ่มต้น สี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยนะคะ เริ่มต้นที่สี่ร้อยดวงอัมพร
ค่ะ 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 ดูใกล้ๆเลยสวยมาก
สวยจริงนะคะ โอ้ สวยแบบ ต้องมีต้องมีแล้วนะคะ
<laughs> ค่ะ ตู้นี้นะคะก็จะมีหลายอย่าง จะมีบ่อเงินนะคะ อันนี้ฟอร์มกอค่ะ
บ่อเงินของครูเนาะ กัดสีแบบชมพูนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ
คือสวย ได้ไปสองต้นเลย
ค่ะ
เท่าไหร่คะ
อันนี้สี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยนะคะ
ค่ะ อันนี้นางพิ้วค่ะ
นางผิวนะคะดูความผิวนะคะ
ใช่ค่ะ
ผิวแบบสวยสมชื่อเลย
ใช่ค่ะ
นางผิวเท่าไหร่คะ
นางพิ้วมีราคาเริ่มต้นสี่ร้อยบาทค่ะ
เริ่มต้นที่สี่ร้อยนะคะ นางผิวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้นใหญ่และ
เพชรพันล้านค่ะ
เพชรพันล้าน
อันนี้ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้ากัดสีแล้วจะสวยมากเลยนะคะ
ค่ะ
เพชรพันล้าน
เพชรพันล้านค่ะ กวนอิมค่ะ
กวนอิมฟอร์มกอ
ฟอร์มแบบนี้สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สามร้อยห้าสิบ กวนอิมนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะ
ค่ะ ค่ะ สามต้นสี่ต้นในหนึ่งกระถางนะคะ ตู้นี้นะคะก็จะมีหลายอย่าง <laughs> มีมิ่งมหามงคล แล้วก็ต้นนั้นก็จะคือคือมงกุฎเพชรค่ะ
สายหวาน
ค่ะ มีกวนอิม มีลูกไม้ค่ะ
มีลูกไม้ด้านนี้นะคะ
ค่ะ อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะ กระถางใหญ่
กระถางใหญ่ๆแบบนี้
ใหญ่ๆแบบนี้หกร้อยบาทค่ะ
หกร้อยนะคะ
ฟอร์มกอลูกเยอะมากค่ะ
ได้ลูกไปแบบคุ้มๆเลย
ค่ะ อันนี้มงกุฎเพชรนะคะ
มงกุฎเพชร
ค่ะ
สายหวานนะคะ
<laughs> สีชมพูสวยมากค่ะ
สวยจริง
กระถางนี้มีสองต้นนะคะ อันนี้ห้าร้อยบาทค่ะ
ห้าร้อยบาทคือได้ไปสองต้นนะคะ
ค่ะ
มงกุฎเพชรนะคะ สายหวานนี่ห้ามพลาดเลยนะคะ ดูความสวย โอ้ สวยจริงๆนะคะ มงกุฎเพชรนะคะ
สตรอเบอรี่ต้นนี้นะคะ
สตรอเบอรี่
ราคา สองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
สองร้อยเก้าสิบ สตรอเบอรี่สตาร์นะคะ
สีสวยมากค่ะ
สวยจริงนะคะ กัดสีแบบโอ้โห
<laughs>
หวานมากๆนะคะ
ค่ะ
สตรอเบอรี่สตา
ค่ะ
ร์ ด้านนี้ก็จะ มีหลากหลายชนิดก็จะมีเป็นบอนพื้นบ้านบอนโบราณหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ด้านนี้ หลายๆอย่างรวมๆกัน ใครชอบต้นไหนก็ ทักหาครูเลยนะคะ ให้ไวเลยนะคะ ราคาแบบน่ารักมากนะคะ ของครูก็คือมีบริการส่งออนไลน์ด้วยนะคะ
มีค่ะ
ท่านไหนที่สนใจก็เดี๋ยวให้ครูฝากช่องทางการติดต่อไว้หน่อยนะคะ
ค่ะ ช่องการช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะเป็น Facebook kitsana jumpaon ค่ะ เพจบ้านสวนธรรมชาติฟาร์มนะคะ พิกัดตำบลภูสิงห์ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
จังหวัดกาฬสินธุ์เบอร์โทร
ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด สาม สี่ สาม สาม ค่ะ
ค่ะ ถ้าท่านไหนสะดวกก็ขอเรียนเชิญมาเยี่ยมชมที่บ้านได้เนาะ
ค่ะ เยี่ยมชมชมที่สวนได้เลยนะคะ
ค่ะเพราะว่าบางทีกระถางใหญ่ๆน่ะ ส่วนมากก็มันจะส่งยากนะคะ
ใช่ค่ะ ส่วนมากที่สวนมันจะมีแต่ไซส์ใหญ่ค่ะ
ใช่เลยมารับเองนะคะ จะได้น้องจะได้ถึงมือแบบปลอดภัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ขอขอบพระคุณครูโบมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ